สวัสดีครับวันเสาร์ที่ 31 ธันวาคม ปี 65 วันนี้เรามาอยู่กันที่ ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ มาดู ต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวแกงพันธุ์ชุมพร ปลูกแซมอยู่ในร่องสวนยางนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกัน เป็นสวนผสมผสานนะครับ ในสวนเราเนี่ยหลักๆก็จะมีต้นยางพารานะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือต้นยางพารา แล้วก็ร่องสวนเราก็จะปลูก มะพร้าวแกงพันธุ์ชุมพร มีปลูกต้นมังคุด พันธุ์เสียบยอดนะครับ อันนี้เป็นมังคุดเสียบยอด อันนี้เป็นต้นมะพร้าวแกงพันธุ์ชุมพร ปลูกแซมกันอยู่ในร่องสวนยาง นะครับ ก็จะมีโกโก้ อันนี้เป็นต้นโกโก้นะครับ แซมอยู่ในร่องสวนยางแล้วก็แซมอยู่ระหว่างต้นมะพร้าวอีกทีหนึ่ง <coughs> นี่นะครับ มีโกโก้ มีมะพร้าว มีโกโก้พันธุ์ชุมพร นี่มะพร้าวแกงพันธุ์ชุมพร เราเดินดูกันนะครับ นี่เป็นโกโก้นะครับ อายุ 5 เดือน มะพร้าวแกงนี้เพิ่งปลูกวันนี้เลยนะครับ นี่โกโก้อันนี้มะพร้าวแกง ในสวนผสมผสานนะครับ หลักๆก็คือจะเป็นยางพารา แซมกลางด้วยมะพร้าวแกงพันธุ์ชุมพร มีแซมด้วยโกโก้ มังคุดเสียบยอด แล้วก็อันนี้สุดท้ายคือจะเป็นต้นสละอินโดนะครับ แล้วก็มีต้นสละอินโดแซมอยู่ด้วย ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ นี่เป็นต้นมะพร้าวแกง อันนี้เป็นต้นสละอินโด อันนี้ก็สละอินโดนะครับ แถวนี้ นี่นะครับ อายุ 8 เดือนนะครับ สละอินโดนี้